เขาเชื่อกูพี่ ผึ้งมันจะใกล้อันนี้ได้ผึ้ง
นี่ครับทีมงานของเขาก็ เอามือปัดๆออกเลยครับมันกระโบมีหยังครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เขาจะไปออกไปชิมกันข้างนอกครับ นี่รู้ว่ายุงรู้สึกว่าสิยุงสิลายครับ
ยามฝน
เขาไปในป่านี่นะ
ด่างเอาที่ว่าด่าง
เอาไปเลยมันสวยงาม ยกไปยกเป็นสวยงามนะยกขึ้นมาเบิ้งท่า
ไปพี่น้อง
เดี๋ยว
สวยงาม
ถ่ายรูปเลย
สวยงาม
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยครับเด้อกะมื้อนี้ทีมงานนักล่าอีสานของเขากะว่างครับบ่ได้ไป เหตุงานเหตุการณ์ทางไหนครับก็เลยสิพากันไปหาต่อ หางที่เขาตามไปแหล้วครับแม่ที่เขาตามไปที่เขาบ่เจอหางมันมื้อนั้นนะครับ หาเนี่ยก็บ่เจอครับพี่น้องสองมื้อแล้ว แต่อันดับแรกเขาก็ต้องกินข้าวซะก่อนครับพี่น้องให้มันมีแห้งซะก่อนจากสิพากันไปครับมาครับพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ งานเขาก็กินข้าวซะก่อนนะครับเนาะมาเด้อครับกินข้าวนำกันพี่น้องได้หยังกินละครับพันแหวนครับมื้อนี้
เกาเหลาครับเกาเหลามาเด้อพี่น้อง
โอ้เกาเหลาเขาซื้อมาแต่ในเมืองครับ มาเด้อครับกินข้าวนำกันเด้อครับเด้อกินข้าวแล้วเขาก็สิได้ไปหาต่อที่เขาไปเบิ่งไว้มื้อนั้นแหละครับแต่ยังบ่เจอเลยหางมันนะเจอแต่แม่
คาใจอยู่คาใจอยู่
ยังคาใจอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิเจอบ่เจอแล้วครับไปสองมื้อนี่ยังบ่เห็นอยู่ พี่น้องทีมงานของเขาพร้อมนะครับสิออกเดินทางไปเขาไปป่าแล้วครับพี่น้อง เขาก็มาถึงสถานที่ที่เขาสิมาหาห้างต่อแล้วพี่น้อง จักสิเจอบ่เจอได้พี่น้องเด้อไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง คิดว่ามันสิมาทางป่านี่แหละครับ แม่ต่อนะเมื่อนั้นเขาหาบ่เห็นครับ พานแหวนครับพานอาวุโสเพิ่นก็เข้าไปแล้วครับ พี่น้องตามไปเลยครับ เอาพานแหวนเห็นยังครับวันนี้ เพิ่นส่ง โอ้ครับพี่น้องโชคดีขนาดวันนี้ทีมงานเขามาหา หางต่อมาเจอหางมิมครับ ใช่ละพัน
เอาอยู่บ่
โอ้
เอาหรือบ่เอา
นิ่มนิ่มเพิ่นว่า ใหญ่
เห็นบ่เลย เอาอยู่บ่เลย กินอยู่บ่
โอ้เอาเลยครับพี่น้องอ๋อดูหางใหญ่ขนาดครับ
นี่มาทายทางสิ
อ๋อแต่หางใหญ่ขนาดครับพี่น้อง เอาพานแหวนเขาเจออีกหางหนึ่งเลยครับติดๆกันเลยพี่น้อง ใช่ครับพาน โอ้ยคือหมานแทนน้องมันนี่
น้ำใหม่ นิ่มอ่อน
ใส่ครับ
เลย
โอ้
มันยังอ่อนอยู่
ขอตะข่ายเลย
ยังอ่อนอยู่ ปล่อยไว้จักอาทิตย์ถึงเอาได้แล้ว
ยังอ่อนอยู่บ่ครับ
แม่น
เอาหางนั้นก่อนก็ได้พัน หางนี้มันยังอ่อน
เขาเสือ ผึ้งมันจะใกล้อันนี้แล้ว
นี่ครับทีมงานของเขาก็เอามือปัดๆ ออกเลยครับ มันก็บ่มีหยังครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เฮาสิไปออกไปชิมกันทางนอกบ่ครับ นี่รู้ว่ายุง รู้สึกว่าสิยุงสิหลายครับ
ยามฝน
เขาบ่ได้ปลานี่นะ
ด่างเอาอยู่บ่ด่าง
เอาไปเลยมันสวยงาม ยกเป็นสวยงาม
ไปพี่น้อง
ยกขึ้นมาเบิ่ง ถ่ายสวยงาม
ถ่ายรูปเลย
สวยงาม
มื้อนั้นกะแม่ต่อก็บินข้ามสวนยางไทบ้านเพิ่นมาครับ ชาวบ้านเพิ่นมา ทีมงานเขาก็สิได้ตรงไปแล้วครับ ข้ามสวนยางนี้ไปก็เป็นป่าครับพี่น้อง พรานแหวนกับพรานอาวุโสก็ไปก่อนแล้วครับ จะตามกันไปพี่น้อง สิพ้อหรือบ่ครับ แม่นบินมาทางนี้บ่ครับพราน ทีมงานเขาก็ส่องกล้องเบิ่งกันครับ เพราะว่ามื้อนั้นเขาเอาเหยื่อล่อแม่มันบินข้ามมานี่แหละครับ แต่ว่าสิอยู่บริเวณป่านี่ครับ จักสิอยู่ทางใดครับ สิอยู่กกใด
โอ้ ลูกไปพู้น
แม่มันบ่ครับ
แม่น คาบเยอะ ต้องดักหนังหนา จักตาย ไป
ไปครับพี่น้อง ตามกันไปครับ เขาหาต่อฮังนี่เขาตามมาสองมื้อแล้วครับ แต่ยังบ่พ้ออยู่พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่เจออีกมื้อนี้คือยอมครับพี่น้อง บ่ตามอีกแล้ว ปล่อยให้เพิ่นไปอยู่ของเพิ่นซะครับ เพิ่นอาจสิหวงบ่ให้เห็นครับ
ตื่นมาได้ใหญ่ๆ ก่อน
เป็นนายพรานครับ โอกาสเห็นอยู่บ่ครับ
50 56
<laughs> 50 50 กับพี่น้อง โอกาสเห็นก็มี โอกาสเห็นก็มีครับ เพราะมันหกแฮงครับ มันว่ามันเข้า
ไปครับ ลุยกัน
แต่ว่ามันบินคนละทางกัน ไปครับพี่น้อง ลุยเข้าไปป่าเลยพี่น้องวันนี้ นี่มันผ่านต้นนี้มานี่ มื้อนั้นนะ นี่ต้นนี้แหละที่มันบินเอาถุงบินข้ามมานะ
มานี่แหละ
โอ้ การตามหาฮังต่อก็บ่แม่นง่ายเลยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิเจอได้ครับ นี่เฮาตามแบบสดๆ เลยครับพี่น้อง คันได้เห็ดไข่ก็ยังดีนะ ก็บ่เห็นฮังต่อก็ได้ พอได้มาป่นกินครับ โอ้ พี่น้องเอ้ย พู้นนะ จักมันยังต่อมันยังครับ หกขนาด จักจะหาเห็นได้ครับ เห็นก็ถือว่าฟลุกเลยพี่น้องเอ้ย แต่เขาก็ตามทางที่แม่มันบินข้ามมาครับ แต่ก็โอกาสเจอกันนิดเดียวครับ จาก 50% เหลือแค่ 20 แล้วครับ โอกาสที่เจอฮังมันนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ป่าก็แบบนั่นจักหน่อยครับพี่น้อง
หน้าพุ่นเลยลุง ต้นหน้าพุ่น
โอ้ เป็นตาเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ อันตรายบ่เกิดจากหยังดอกพี่น้องครับ อันตรายน่าสิเกิดจากยุงอย่างเดียวครับ หลายขนาด เดี๋ยว ฮะ ยังพัน โอ้ ฮังวิมฮ้างครับพี่น้อง ครับ สงสัยแม่มันสิย้ายหนีครับ ฮ้างแล้วพี่น้อง บ่ได้กินละ คือสิบ่เห็นแล้วแหละพี่น้องครับบัดนี้ โอ้ เครือไม้หลายโพด นึกว่ามันสิบ่ฮกปานนี้
โอ้ย ยามฝนเนาะ
ฮกก็บ่เป็นหยังครับ คะแนนมันยุงหลายพอแหละ โอ้ ไปพี่น้องไป ไปลุ้นนำกันครับ เหลือ 10 เปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง โอกาสที่สิเห็นฮังมันนะครับ ย่านกินแห้วอยู่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ แต่ก็ดีอยู่ครับ เฮายังได้ฮังนิ่มแล้วฮังหนึ่ง พอได้ไปกินกับข้าวครับพี่น้อง นี่ ฮังต่อฮังนี่ทีมงานของเฮาก็ยอมครับพี่น้อง ยอมแล้วครับ สามมื้อแล้ว ถอนกำลังเลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นครับพี่น้อง ยอมรับซะ ให้ผู้อื่นเอาซะครับ เขาเห็นก็ได้ ให้ทีมงานอื่นเอาครับ ทีมงานเขายอมแพ้ครับพี่น้อง มาถึงจุดที่สองแล้วครับพี่น้อง จุดนี้ก็เฮาไล่มามันก็บ่เจอครับ แม่มันเข้าไปในพานมื้อนั้นครับ
โอ้ย ป่าหนามันเข้าข้างในพุ่น เราต้องไปดักข้างหน้าเด้อ ไปเลย
ไป เข้าไปหา ไปทางหน้าเลยครับ ไป บ่ต้องพาป่าดอกมื้อนี้ พาบ่ไหวเลยแหละ
มันมานี่แล้ว โอ้ย มันไปพีลัด ลงจุดตะโกนี่ โอ้ แม่นนะเนาะ แม่นต้องบินสวนเนี่ย กายในพุ่น
มาพี่น้อง ตามกันไปเบิ่งครับพี่น้อง จักสิเห็นบ่เห็นเด้อครับเด้อ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง กะช่องนักล่าอีสานเขาก็เป็นช่องน้องใหม่ครับพี่น้อง คันมักกะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ <laughs> ฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ย ครึ้มมาแล้ว
แม่นเขาห้านนี่บ่ลุง ลุง เขาเอาในนี่หรือวะ
ก็คือทีมงานเขาก็มาหาแบบบ่ได้หาไว้ล่วงหน้าพี่น้อง บ่ได้นั่น บ่ได้จัดฉากจัดหยังครับ มาหาแบบตรงๆ เน้นๆ เลยพี่น้อง บ่เห็นก็คือจบครับ บ่เห็นก็คือกลับบ้านแบบบ่ได้หยังเลยครับ ครับ ทีมงานเขาก็ส่งสัญญาณมาแล้วครับ พรานแหวนอยู่ไสครับ เห็นแล้วบ่
อยู่เบิ่งแม่
ยังครับพี่น้อง ยังหาบ่เจออีกอยู่ครับ
ลงเกี่ยวเลย
เสียนะ
นี่ นี่ นี่
โอ้ นี่ไม่เห็นเนาะครับ
เขา
โอ้ เห็นแล้วครับพี่น้อง เห็นแล้ว ฮังแรกของเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง แต่ฮังบ่ใหญ่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้ เห็นแล้ว โอ้ ใบไม้บังกันนะเว้ย
เข้าอีก
ได้
พี่ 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 เห็นบ่
นี่
นั่น นั่น นั่น
นี่ครับพี่น้องเห็นแล้ว ฮังแรกของเฮามื้อนี้ครับ มื้อนี้เห็นแล้วครับพี่น้อง ก็ถือว่าตอนแลงเฮาก็จั่งสิมาเอาครับ ก็ฮังบ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้อง แต่ว่าเฮาบ่ได้เอาชุดมานำครับ ถ้าเฮาเอาชุดมานำ เฮาก็บ่แน่ใจว่าสิเจอครับพี่น้อง ก็เลยบ่ได้เอาชุดมานำ ตอนแลงหมดแล้วครับ มืดๆ ก่อนจั่งสิมาเอาพี่น้อง นะครับ เรียบร้อยแล้ว ฮังแรกของเฮามื้อนี้ ทะลุเป้าแล้วครับพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาถึงจุดที่ 3 นะครับพี่น้อง ที่เฮาเห็นแม่มันบินลงครับ พี่น้องไปตามกันเบิ่งครับ พรานแหวนกำลังส่องกล้องครับ เฮาหาก็ได้ฮังหนึ่งครับพี่น้อง หาก็เจอฮังหนึ่ง ฮังที่สองสิเจอบ่เจอครับ ลุ้นกันครับ แม่มันบินข้ามมาทางนี้บ่ครับพราน
ที่เขาอยู่หลัง
โอ้
เอาน้ำ
นี่ครับ มันบินข้ามมาทางนี้แหละครับ มันข้ามมานี้ แต่ว่ายังบ่ทันได้เจอครับพี่น้อง
ดู ลงไปแล้ว 300 เมตรนี่ 300 เมตรข้างหน้าแหละ ต้นอะไร ยอดเลย ไปพี่น้อง
นะครับ 300 เมตร เอากันไปเบิ่งพี่น้อง นี่เลยครับ ทีมงานเข้ามา
ลงนี่นะ
ทีมงานเขากำลังสแกนอยู่พี่น้อง รู้ว่าที่เห็นหรือบ่เห็นครับ อุ้ย ป่ากับต้นไม้หลายครับพี่น้อง ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆ ครับ เดี๋ยวให้เพิ่นไปหาก่อนพี่น้อง เขาจะไปตามหลังครับ สองพรานเพิ่นตามไปก่อน ไปเบิ่งกันพี่น้อง ฮังที่สองเห็นหรือบ่ครับ แต่ว่าได้แน่นอนครับ หน่อไม้นะ ไม่ว่าจะเอานะครับ โอ้ <laughs> เอาเข้ามาในป่าเลยพี่น้อง ถือว่าฮกอยู่ครับป่านี่ ทีมงานของเขากำลังตามฮอยแม่มันไปครับ ลงนี่บ่ครับพราน
แม่น มันเหรอ
ครับต้นไม้แต่ละต้น
โอ้
ผมเห็นอยู่บ่ โอ้เห็นแล้ว
พี่มาซูมดิ
เห็นแล้วครับพี่น้องเห็นแล้วพอแล้วครับ นี่ครับพันเนี่ย โอ้ เห็นแล้วพี่น้อง ก็หางใหญ่อยู่ครับหางนี้นะ การพันแวนจะเอาไปเลี้ยงบ่ครับหรือจะเอาไปกินเลยครับ
กินครับผม
ลักษณะนี้มันสูงเนาะเอาไปกินอย่างเดียวครับ เอาไม้กอลงมาเลยนะครับเนาะหางนี้
สูตรเก่าสูตรเก่า
สูตรเก่าเฮาครับ บ่ต้องเฮ็ดให้มันเมื่อยบ่ต้องขึ้นต้นไม้ครับ อ่ะครับพี่น้องเจอแล้วพี่น้อง ของเฮาก็ เจอสองหางครับ ถือว่าผลงาน ถือว่าผ่านครับวันนี้ได้สองหางพี่น้อง
เดี๋ยว
เราก็ได้สองหางมื้อนี้เอาละครับตอนแรกก็จังว่ากันใหม่ครับพี่น้อง กา สัญญาณมาแล้วครับจักเพิ่นเห็นหยังครับ มีหยังครับพันแหวน
โอ้ตัวนอนเว้น
เป็นไงครับตัวนอนเว้น
ตัวหากินกลางคืน
โอ้
ตัวเหลืองตัวเหลือง
เอาเหลืองบ่ครับ
ใหญ่ๆ เห็นบ่ ถ่ายถ่ายถ่าย
เดี๋ยว
นี่นี่นี่ เอาชุดนั่นน่ะ
นี่ครับต่อนอนเว้นนะครับหรือว่าต่อเหลืองบ่ครับ
ตีโลดแหละ ว้า
ก็คือว่าหางใหญ่ครับพี่น้อง
เออ ยกหมด
เขาจะเอาหรือบ่พันแหวนครับนี่
เอาเลยครับเอาเลย
ครับผม
เดี๋ยวให้ท่านอาวุโสไปเอาขี่รถมอเตอร์ไปเอาชุด
เดี๋ยวเขากลับไปเอาชุดก่อนครับเดี๋ยวเขาจะกลับมาเอาอีกทีนึงครับเพราะว่าเขาไม่ได้เตรียมชุดมาครับพี่น้องอันนี้ก็คือตอนนอนเว้นครับเพราะว่าเพิ่นออกหากินกลางคืนครับตัวนี้ ทีมงานเขาก็กลับไปเอาชุดกันด้วยครับ พี่น้อง ท่านอาวุโสก็ เขาก็มาถึงแล้วครับ มาพี่น้องมาเอาต่อกันสักวันครับมาเลย
ถือมีดนะครับมันมีดมัน
คือนี่เขาเห็นแบบสดๆเลยครับอันนี้เขาไม่ได้ตั้งใจ คิดว่านั่นเขามาหาต่อหัวเสือครับไปเจอต่อน้ำเว้นพอดีครับตัวนี้ ถือว่าฟุกครับหรือว่าหมานกับจักครับ
อันนี้เด้อ ตัดเอา ตัดแต่แค่แต่แมงบ้า
เคยเจออยู่เรื่อยอยู่บ่ครับพันแหวนต่อแบบนี้นะครับ ตอนน้ำเว้นนี่
ไม่ค่อยเจอเลย
โอ้
หายาก
แถวส่วนมากมันอยู่แถวภาคใดหลายครับ
อยู่แถวคูพบบ้านคูภาคแต่ว่า ส่วนมากเขาหากินตรงที่หายาก
โอ้บ่ค่อยเจอเพิ่นบ่ครับ
คือตัวหัวเสือเลย
โอ้ แต่แม่มันก็คล้ายๆกันอยู่บ่ครับ หรือว่าสายพันธุ์เดียวกัน
คนละสายพันธุ์
โอ้
ตัวนั้น ต่อแมลงวันตัวนั้น
อีกชื่อหนึ่งเขาเอิ้นต่อเหลืองบ่ครับ
ครับผม ต่อเหลืองตัวเล็ก
โอ้
ห้างอยู่เทิงอยู่เนาะ เฮ็ดปวกรุ่นนี้เนาะ
17 ถาดตัวนั้น
ไปเจอใช่หาลูกพันเป่า
มันฮ้าง
โอ้ ครับ
หาเก็บเห็ด
ครับ ทีมงานของเฮาก็สิใส่ชุดแล้วไปแกะเอาเลย ไปจกเอาเลยครับพี่น้อง
นี่ก็ได้
วันนี้
กัดกันบ่ครับ
สรุปผลงานของเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง เฮาไปสามจุดครับ ที่เฮาไปหาไว้ครับ ก็เจอสองฮังครับพี่น้อง อีกฮังหนึ่งก็หาบ่เห็นครับ หาได้ก็หาบ่เห็น ก็เลยยอมครับพี่น้อง กับได้ฮังมิ้มฮังหนึ่งครับพี่น้อง กับต่อนอนเวนฮังหนึ่ง แต่ว่าก็บ่มีลูกมันครับ มันสิฮ้างแล้วพี่น้อง ได้แต่แม่มัน แต่ก็ยังดีครับ ยังหมานอยู่พี่น้อง ยังพ้อสองฮัง กับตอนแลงเฮาจั่งสิพากันไปเอาครับ ก็ฝากด้วยครับพี่น้อง ช่องนักล่าอีสานเหนือครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ